สวัสดีค่ะ ตาค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งจะมารีวิวนิยายวายเรื่อง West the Sun from Another Star ของนักเขียน Howlsairy เรื่องนี้อ่านนานมากแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็น หนึ่งในเซตสี่เล่มเหนือใต้ออกตกของนักเขียนคนนี้นะคะ พระเอกของเซตนี้จะเป็นนักศึกษาแพทย์ทั้งหมด สาเหตุที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมารีวิวนะคะ ก็เพราะว่าถ้าทุกคนเคยฟังคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะรู้ว่าตั๊กเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกามาทั้งหมด เจ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในลอสแองเจลิส ดังนั้นก่อนที่เราจะย้ายกลับประเทศไทยนะคะ ก็อยากจะขอหยิบนิยายวายสักเรื่องที่มี setting หรือมีฉากบางฉากเนี่ยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝั่ง West Coast ก็เลยหยิบนิยายเรื่องนี้ขึ้นมารีวิวนะคะ โดยเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้มีอยู่ว่า นายเอกของเราหรือดาวตกเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่หอพักใหม่ ซึ่งเป็นหอพักที่ราคาถูก เนื่องจากเป็นหอพักที่ลือกันว่ามีผีเฮี้ยน แต่นายเอกเนี่ยไม่กลัวผี เพราะว่านายเอกเนี่ยจริงๆแล้วแบบเป็นคนมี sixth sense นะคะ สามารถติดต่อสื่อสารพูดคุยกับวิญญาณได้ พระเอกของเรานะคะเป็นนักศึกษาแพทย์ และพระเอกของเราก็อยู่หอพักเดียวกัน แล้วก็เป็นพี่ห้องตรงข้ามกับนายเอก โดยพระเอกของเราเนี่ยจะเป็นคนเกรียนๆ เป็นคนดิบๆ ขนาดว่าผีที่อยู่ในหอพักนี้นะคะ ยังเกรงกลัวพระเอก ตอนแรกๆนะคะ สองคนนี้เนี่ยไม่ได้ชอบกันนะคะ คือรู้จักกันแค่ในฐานะเพื่อน เนื่องจากว่าเพื่อนของพระเอกและนายเอกเนี่ยคือเป็นแฟนกัน จนกระทั่งนะคะ พระเอกของเราหรือพี่อาทิตย์เนี่ยรู้ว่านายเอกมีความสามารถพิเศษ คือสามารถติดต่อกับวิญญาณคนตายได้ พระเอกนะคะก็เลยขอร้องให้นายเอกช่วยติดต่อวิญญาณของแม่ของพระเอกนะคะ แม่ของพระเอกเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่พระเอกเป็นเด็กด้วยโรคมะเร็ง การตายของแม่ของพระเอกเนี่ยทำให้พระเอกฝังใจมาก พระเอกเนี่ยอยากจะรู้ว่าแม่ของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แม่ของตัวเองอยู่ที่ไหน ยังอยู่บนโลกนี้ไหม แล้วก็แม่เนี่ยสุขสบายดีหรือเปล่า นอกจากนี้นะคะ การตายของแม่ก็ทำให้พระเอกเนี่ยเลือกที่จะเรียนหมอทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นหมอ การเรียนแพทย์ของพระเอกเนี่ยเต็มไปด้วยความยากลำบาก พระเอกเนี่ยยิ่งเรียนยิ่งเครียด ยิ่งเรียนยิ่งทรมาน การตื่นเช้ามาทุกๆวันและทำในสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยทำให้พระเอกไม่มีความสุข แต่เนื่องจากว่าพระเอกเนี่ยได้ให้คำสัญญาไว้กับแม่ตั้งแต่เด็กๆว่าจะเป็นหมอเพื่อมารักษาแม่ทำให้พระเอกยังเลือกที่จะเป็นนักเรียนแพทย์ต่อไป ทั้งๆที่พ่อของพระเอกไม่เคยที่จะบังคับพระเอกเลย และจริงๆแล้วพ่อของพระเอกเนี่ยก็อยากให้พระเอกทำตามความถนัดและทำตามความฝันของตัวเองคือการเป็นนักดนตรี หลังจากที่พระเอกขอให้นายเอกช่วยตามหาแม่อยู่พักหนึ่งนะคะ นายเอกก็ใจอ่อน ก็เลยตัดสินใจช่วยออกตามหาวิญญาณของแม่ของพระเอก และนั่นทำให้การเดินทางไปต่างประเทศของทั้งสองคนเริ่มขึ้น รวมถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วย ทั้งสองคนเนี่ยเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆที่คิดว่าแม่ของพระเอกเนี่ยอาจจะอยู่ เช่น แม่ของพระเอกเคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในลอสแองเจลิส พระเอกกับนายเอกก็ตามไปที่นั่น แต่ก็ไม่เจอวิญญาณแม่ของพระเอก นอกจากนี้ทั้งสองคนก็ไปที่สุสาน แล้วก็ไปที่บ้านที่พระเอก แม่และพ่อของพระเอกเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในสมัยเด็กๆที่ซานฟรานซิสโก แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยหรือวิญญาณของแม่ของพระเอกเลย อย่างไรก็ตามนะคะ การเดินทางครั้งนี้ทำให้พระเอกเห็นว่านายเอกเนี่ยทุ่มเทให้กับการช่วยติดตามวิญญาณของแม่ของตน และก็ทำให้พระเอกเนี่ยประทับใจในตัวนายเอกมาก แล้วก็ตกหลุมรักนายเอกโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่รู้ตัวว่าตกหลุมรักนายเอกนะคะ พระเอกเรื่องนี้ก็คือไปสารภาพรักกับนายเอกตรงๆ แล้วก็คือตามจีบตามตื้อแบบหนักมาก คือพระเอกเรื่องนี้คือแบบตื้อเก่งนะคะ แบบว่าหน้าด้านมาก นายเอกเรื่องนี้ก็แบบเมินเก่งอะไรเก่ง คืออ่านตอนจีบกันนี่คือแบบ อ่านไปก็จะยิ้มไปนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะเราอยากให้ทุกคนลองไปติดตามในเล่มนะคะว่าพระเอกเนี่ยจะทำยังไงถึงจะได้นายเอกมาเป็นแฟนนะคะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นแนว feel good ก็คือไม่มีดราม่าเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนคอยติดตามความสัมพันธ์ของระหว่างพ่อกับลูกในเรื่องนี้นะคะ เพราะเป็นอะไรที่รู้สึกว่านักเขียนเนี่ยเขียนได้ดีมากส่วนตัวนะคะ เรื่องนี้ตามอ่านตั้งแต่โพสต์ให้อ่านในธันวาลัยทุกตอนนะคะ เราก็แบบตามอ่านนะคะ จนกระทั่งถึงตอนที่ สี่สิบ กว่า เราก็แบบไม่เห็นมี เอ็น ซี เลยนะคะ เราก็อยากอ่าน เอ็น ซี พอถึงตอนที่ สี่สิบสี่ นะคะ ทุกคน อันนี้ขอแอบบ่นนะคะ คือเราเห็นชื่อตอนนะคะว่าแบบ tested you นะคะ แล้วก็แบบ อือหือ ตอนนี้ เอ็น ซี แน่นอนนะคะ ที่ไหนได้นะคะ พออ่านไปนะคะนักเขียนตัด เอ็น ซี ออกนะคะ เอาไว้ในรูปเล่ม ตอนเจอแบบนั้นเราก็คือแทบจะขว้างมือถือทิ้งเลยนะคะ แต่ก็อ่านจนจบนะคะ แล้วก็ประทับใจเรื่องนี้ค่อนข้างมาก พอนักเขียนเนี่ยออกเป็นอีบุ๊กก็เลยต้องไปตามเก็บนะคะ พอไปตามเก็บนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าไม่เสียดายเงินเลย เพราะว่าในเล่มอีบุ๊กเนี่ยจะมีตอนพิเศษ ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ special รู้สึกว่า เล่มนี้ทำให้เซตเหนือใต้ออกตกของนักเขียนคนนี้ complete เพราะว่าจะมีฉากที่นำตัวละครทุกตัวเนี่ยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะแยกย้ายไปทำตามความฝันของตัวเองนะคะ โดยส่วนตัวนะคะชอบเรื่องนี้ที่สุดนะคะ และชอบมากเนื่องจากว่าชอบการที่พระเอกตัดสินใจทำตามความฝันของตัวเองตอนสุดท้าย แล้วก็ชอบความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกคู่นี้มาก แต่มีคำเตือนนะคะ สไตล์การเขียนของนักเขียนคนนี้จะเป็นลักษณะการเขียนแบบเหมือนไดอารี่ จะเป็นการเขียนแบบเรื่อยๆนะ จะไม่ได้มีจุดพีคของเล่ม ดังนั้นนักอ่านที่ชอบอ่านนิยายแนวมีปมมีจุดพีคเนี่ย เวลาอ่านนิยายของนักเขียนคนนี้อาจจะทำให้รู้สึกหงุดหงิดได้นะคะ คือส่วนตัวเนี่ยตาก็ชอบนิยายที่มีปมแล้วก็มีจุดพีคของเล่มเหมือนกัน แต่สำหรับเรื่องนี้รู้สึกว่านักเขียนเนี่ยทำได้ดีนะคะ คือทำให้เราเนี่ยเห็นการพัฒนาของตัวละคร ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจกับนักเขียนคนนี้นะคะ ยังไงนะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอคร่าวๆของนิยายเรื่องนี้ West the Sun from Another Star นะคะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย